ทั่วโลกมีคำถามหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยกล้าถาม เพราะมันดูเหมือนเรื่องของประเทศใหญ่ ๆ ที่ประชาชนจริง ๆ ไม่มีส่วนเกี่ยว แต่พอมองให้ดี มันเกี่ยวกับชีวิตเรามากกว่าทุกอย่างซะอีก นั่นคือคำถามว่าทำไมทุกประเทศบนโลกเป็นหนี้ แล้วทำไมรัฐบาลต้องกู้เงินแบบไม่เคยหยุด ฟังดูบ้าไหม บ้านเรายังมีคนเตือนว่า อย่าติดหนี้ อย่ากู้ แต่พอเป็นระดับประเทศ กลับกู้จนหนี้สูงทะลุเพดาน แบบไม่มีใครตกใจอะไรเลยด้วยซ้ำ เหมือนมันเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ปกติเลย มันคือสัญญาณว่าระบบนี้มีอะไรแปลกๆ มากๆ
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ไม่ซับซ้อน แค่รู้มากขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
ถ้าเปิดงบประมาณของทุกประเทศดูนะ จะเห็น pattern เดียวกันหมดเลย รายได้ประเทศ น้อยกว่ารายจ่ายประเทศทุกปี ซ้ำๆแบบนี้มาตลอด และไม่มีปีไหนที่กลับด้านได้จริง ๆ เหมือนชีวิตคนที่เงินเดือน สองหมื่น แต่ใช้ สามหมื่น แล้วก็ไปกู้เพิ่มทุกเดือนเพื่อเติมช่องโหว่ และถามว่าแบบนี้อยู่ได้ไงคำตอบคือ ประเทศมีสิทธิ์ทำในสิ่งที่ประชาชนธรรมดาทำไม่ได้ นั่นคือการกู้แบบไม่ปองใช้คืนทันที และยิ่งกว่านั้นคือสามารถพิมพ์เงินได้ด้วย ความโหดของระบบนี้คือ ถ้ารัฐบาลหยุดกู้เมื่อไหร่ ประเทศจะหยุดหมุนทันที เพราะงบสาธารณะทั้งหมด โรงพยาบาล ถนน โรงเรียน ข้าราชการ สวัสดิการ ล้วนเป็นเงินที่ต้องจ่ายทุกปีแบบไม่มีวันลดลง แต่รายได้ของรัฐดันไม่โตตามเพราะเศรษฐกิจโตช้าลงเรื่อยๆ คนเสียภาษีก็น้อย รายได้รัฐก็ไม่พอ รัฐเลยต้องกู้เพิ่ม เหมือนปิดรูรั่ว แต่รูรั่วมันใหญ่ขึ้นทุกปี เหมือนยิ่งตักน้ำออกเรือยิ่งจม แบบนั้นเลยจริง ๆ ที่ไม่มีใครพูดคือ โลกทั้งใบใช้โมเดลเดียวกัน คือโมเดลหนี้ และสิ่งที่ทำให้มันดูเหมือนยังอยู่ได้ ก็เพราะประเทศสามารถออกพันธบัตรให้คนอื่นซื้อต่อ เช่น อเมริกาขายพันธบัตรให้ญี่ปุ่น จีน ซาอุ ไทย เป็นต้น เอาเงินพวกนี้มาใช้จ่ายต่อ แล้วปีหน้าออกพันธบัตรใหม่ไปใช้หนี้เก่า มันคือการหมุนหนี้ระดับประเทศที่ถูกกฎหมายแบบสมบูรณ์ และทุกประเทศทำเหมือนกันหมด ฟังดูใกล้เคียงแชร์ลูกโซ่ใช่ไหม ใช่เลย เพราะโครงสร้างมันเหมือนกันเป๊ะ ต่างแค่แชร์ลูกโซ่ผิดกฎหมาย แต่ประเทศใหญ่ทำแล้วโลกยอม เพราะตัวระบบเศรษฐกิจปัจจุบันมันตั้งอยู่บนหนี้ ไม่ใช่เงินจริง ๆ เพราะเงินเองก็ถูกสร้างมาจากหนี้ของธนาคารกลางอีกที โลกนี้เลยไม่มีทางที่ประเทศจะปลอดหนี้ เพราะถ้าหนี้เป็นศูนย์ ระบบเงินจะหยุดทันที หมายถึงเงินในระบบจะหายไป ครึ่งโลกจะตกงาน และเศรษฐกิจพังทั้งระบบ รัฐเลยต้องกู้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะอยากกู้ แต่เพราะกู้ไม่ได้ ถ้ารัฐหยุดกู้ เท่ากับเงินหยุดไหล เท่ากับเศรษฐกิจหยุดเดิน เท่ากับคนตกงาน เท่ากับภาษีหาย เท่ากับประเทศล้มแบบโดมิโน สุดท้ายรัฐต้องพิมพ์เงินหรือกู้หนักกว่าเดิมเพื่อกู้เศรษฐกิจอยู่ดี ดังนั้นการกู้ไม่ใช่ทางเลือก แต่มันคือเครื่องช่วยหายใจของระบบ ที่แย่กว่านั้นคือ เมื่อรัฐบาลกู้ก็ต้องมีคนรับภาระคืน และคนคนนั้นคือประชาชนในอนาคต ผ่านภาษีที่สูงขึ้น ค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้น และเงินเฟ้อที่กินมูลค่าชีวิตของทุกคนเงียบๆแบบไม่ต้องประชุม ไม่ต้องขออนุญาตใคร มันเกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อรัฐกู้มากเกินไป ทุกวันนี้เงินเฟ้อก็คือดอกเบี้ยของหนี้ประเทศที่ทุกคนต้องจ่ายโดยไม่รู้ตัว นี่แหละเหตุผลที่คนรุ่นนี้เหนื่อยกว่ารุ่นพ่อแม่ สองถึงสาม เท่า เพราะเรากำลังจ่ายหนี้บางส่วนที่เราไม่ได้ก่อ แต่เราต้องรับภาระผ่านค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกปีโดยไม่มีพัก ข้าวกิโลละเท่าไหร่ ค่าไฟเท่าไหร่ ค่าเดินทางเท่าไหร่ ทุกอย่างขยับขึ้นทุกปีแบบไม่มีอธิบายและไม่มีวันลง เพราะมันคือผลของหนี้ประเทศแบบเต็มๆ ที่น่ากลัวคือ ประเทศกู้หนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะโครงสร้างประชากรเปลี่ยน คนทำงานน้อยลง คนแก่เยอะขึ้น รัฐต้องจ่ายเพิ่ม ปากที่ต้องกินมีมากขึ้น แต่คนหางานทำมีน้อยลง ทำให้รัฐต้องกู้เพิ่มเพื่อเลี้ยงโครงสร้างสังคมที่ใหญ่ขึ้นทุกปี และถ้าหยุดกู้ เท่ากับระบบล้ม ทั้งๆที่คนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ความจริงคือรัฐบาลไม่ได้กู้เพื่อให้ประชาชนรวย แต่กู้เพื่อให้ระบบยังไม่ตาย เพื่อให้ประเทศยังเดิน เพื่อซื้อเวลาไปปีต่อปี บางประเทศซื้อเวลาได้ สิบ ปี บางประเทศซื้อเวลาได้ ห้าสิบ ปี บางประเทศซื้อเวลาแค่ สองถึงสาม ปีแล้วล้มทั้งประเทศเลย เช่นอาร์เจนตินาศรีลังกา เวเนซุเอลา พอระบบพัง ประชาชนก็เจ็บหนักก่อนใครทุกครั้ง ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นชัดเลยว่า ประเทศเป็นหนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นนกลไกหลักของระบบเศรษฐกิจ และจะไม่มีหยุดไม่ว่าประเทศเล็ก ประเทศใหญ่ ประเทศรวย ประเทศจน ทุกคนวิ่งอยู่บนลูปเดียวกันหมด
ที่โหดที่สุดคือ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าประเทศกู้เงินเพราะบริหารไม่ดีเท่านั้น แต่ความจริงมันลึกกว่านั้นเยอะมาก มันเป็นโครงสร้างของระบบการเงินโลกที่บังคับให้ทุกประเทศต้องเป็นหนี้ตลอดเวลา เพราะถ้าประเทศหนึ่งหยุดกู้ จะกระทบทั้งภูมิภาคไม่ใช่แค่ประเทศตัวเอง ระบบนี้เชื่อมกันหมดเหมือนใยแมงมุม เศรษฐกิจสหรัฐสะดุด จีนก็โดนกระแทก ญี่ปุ่นก็โดนกระแทก ไทยก็โดนตามแบบหายใจไม่ทัน ผลคือทุกประเทศถูกบังคับให้กู้เพื่อพยุงตัวเองไว้ในเครือข่ายนั้น ไม่มีใครหลุดออกได้ง่าย ๆ และลองคิดดูนะ ถ้าทุกประเทศเป็นหนี้ แล้วประเทศที่ให้กู้คือใคร คำตอบคือเราทุกคนที่ซื้อพันธบัตร ที่ถือเงินในธนาคาร ที่ใช้เงิน fiat ทุกครั้งที่รัฐบาลออกพันธบัตรใหม่ คือการยืมเงินจากอนาคตของประชาชนเองนั่นแหละ มันคือการยืมความหวังของคนรุ่นต่อไปมาใช้ก่อน มันเลยดูเหมือนโกงแบบถูกกฎหมาย แต่มันคือโครงสร้างที่ทุกประเทศเล่นตามกันหมด เพราะไม่อย่างนั้นระบบล่มทันที และนี่คือเหตุผลที่ประเทศยิ่งพัฒนายิ่งหนี้เยอะ ประเทศรวยไม่ได้รวยเพราะไม่มีหนี้ แต่รวยเพราะมีคนเต็มโลกยอมซื้อหนี้ให้ต่างหาก เช่นอเมริกามีหนี้มหาศาลระดับที่ประเทศอื่นทำแบบนี้คงล้มไปแล้ว แต่ทั้งโลกยอมรับเงินดอลลาร์ ยอมรับพันธบัตรสหรัฐ มันเลยอยู่ได้ เพราะระบบตั้งอยู่บนความเชื่อมากกว่าตั้งอยู่บนมูลค่าจริง ๆ ของเงินด้วยซ้ำ ความจริงที่โคตรพีคคือหนี้ประเทศไม่ได้ออกแบบให้จ่ายหมด หนี้ประเทศออกแบบให้หมุนตลอดไป ถึงเวลาต้องออกชุดใหม่มาจ่ายหนี้เก่า แล้ววนไปแบบนี้ปีแล้วปีเล่า ไม่มีวันตัดจบ ไม่มีวันเคลียร์ เพราะถ้าวันหนึ่งบอกว่าจะจ่ายหมดจริง ๆ เศรษฐกิจโลกจะสั่นทันที เพราะหนี้คือเชื้อเพลิงของระบบ พอหนี้หาย เงินก็หาย ธนาคารก็หาย ระบบก็หาย แล้วคนทำงานทุกคนในประเทศจะเจอภาวะเงินฝืดแบบหนักสุดในประวัติศาสตร์ สิ่งที่ทำให้ประชาชนไม่รู้สึกว่าโลกกำลังหมุนด้วยหนี้ ก็เพราะรัฐบาลใช้ภาษีและเงินเฟ้อเป็นเครื่องมือกลบภาระนี้ เงินเฟ้อคือภาษีเงียบที่ไม่ต้องลงมติ ไม่ต้องตั้งกฎหมาย ไม่ต้องประกาศ มันแค่เกิดขึ้นจากการกู้และการพิมพ์เงินเพิ่ม โดยประชาชนรับผลเต็มๆแบบไม่รู้ตัว ของแพงขึ้น เงินมีค่าน้อยลง รายได้เท่าเดิม แต่ต้นทุนชีวิตสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละ ดอกเบี้ยของหนี้ประเทศที่คนทั้งชาติจ่ายแทนรัฐ แล้วถ้าถามว่าทำไมรัฐบาลต้องกู้เหมือนไม่มีวันหยุด เพราะทุกปีมีสิ่งที่ต้องจ่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนข้าราชการ งบกระทรวง งบความมั่นคง งบเงินเกษียณ งบสาธารณสุข งบอุดหนุน งบโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีปีไหนที่ค่าใช้จ่ายลดลง มีแต่เพิ่มขึ้นจากโครงสร้างประชากรที่กำลังแก่ลง และความคาดหวังของประชาชนที่สูงขึ้นตามยุคสมัย ระบบนี้ไม่มีปุ่มหยุดนะ ไม่สามารถบอกว่าปีนี้ไม่กู้นะได้ พอไม่กู้ โรงพยาบาลไม่มีงบ ถนนซ่อมไม่ได้ ข้าราชการไม่มีเงินเดือน โรงเรียนไม่มีอุปกรณ์ รัฐไม่มีเงินจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ ระบบจะหยุดทำงานทันที และผลกระทบจะเด้งกลับมาที่ประชาชนแบบรุนแรงที่สุดเสมอ แล้วถ้าไม่กู้ยังมีอีกปุ่มหนึ่งที่รัฐกดได้ นั่นคือการพิมพ์เงินเพิ่ม ซึ่งทำได้ไม่จำกัดและได้ผลเร็ว แต่ผลข้างเคียงคือ ประชาชนโดนเงินเฟ้อชะล้างมูลค่าชีวิตอย่างต่อเนื่องเหมือนโดนปล้นแบบเนียนๆทุกปี เพราะงั้นการกู้จึงเป็นทางเลือกที่ดูเบากว่า แม้จะรู้ว่าในอนาคตจะหนักมากก็ตาม ที่ทำให้ระบบนี้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้โครงสร้างของมัน คิดว่าหนี้ประเทศเป็นเรื่องไกลตัว ทั้งที่มันกลายเป็นกำแพงที่บีบชีวิตเราอยู่ทุกวัน ทั้งจากราคาของที่แพงขึ้น ภาษีที่แฝงทุกพื้นที่ ไปจนถึงกำลังซื้อของเงินเดือนที่ลดลงทุกปีแบบไม่รู้ตัว มันเลยไม่แปลกที่คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนก็ไม่โต เพราะเราถูกผลักให้จ่ายค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นทุกปี จากระบบหนี้ที่เราไม่ได้ก่อ แต่ต้องจ่ายเพื่อให้ประเทศอยู่ต่อไป และนี่คือความจริงที่ไม่มีใครบอกตรงๆ แต่ทุกคนกำลังรู้สึกอยู่แล้ว หนี้ประเทศคือภาพสะท้อนว่าระบบเงินโลกมันล้มเหลวไปนานแล้ว และรัฐทุกประเทศกำลังพยายามซื้อเวลาต่อไปเรื่อยๆ ด้วยการกู้เพิ่มเพื่อให้ทุกอย่างยังดูเหมือนปกติ ทั้งที่ความจริงมันพังไปครึ่งหนึ่งแล้ว คนที่เข้าใจตรงนี้ก่อนคือคนที่รอด เพราะเขาจะรู้ว่าสิ่งที่ควรทำไม่ใช่โทษตัวเอง แต่ต้องหาวิธีป้องกันชีวิตจากระบบที่ไม่มีวันผลิตหนี้
สิ่งที่คนไม่รู้มากที่สุดคือ หนี้ประเทศมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะรัฐฟุ่มเฟือยอย่างเดียว แต่เกิดจากโครงสร้างที่ตั้งใจให้เป็นหนี้ตั้งแต่แรก เพราะโมเดลเศรษฐกิจโลกตั้งอยู่บนแนวคิดที่ว่า การเติบโตเท่ากับต้องมีหนี้ ถ้าไม่มีหนี้รายจ่ายจะน้อยลง การหมุนเวียนของเงินจะลดลง และเศรษฐกิจจะถดถอยทันที นั่นแหละเหตุผลที่ทำไม จี ดี พี ต้องใช้ตัวเลขการใช้จ่ายเป็นหัวใจหลัก ทั้งๆที่มันไม่ได้สะท้อนความสุขหรือคุณภาพชีวิตของประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ระบบนี้มองแค่เงินเคลื่อนไหม ไม่ได้สนใจว่าเงินเคลื่อนเพราะประชาชนจนลงต้องกู้ หรือเพราะรวยขึ้นมีเงินใช้ และเพราะระบบมันเป็นแบบนี้ รัฐบาลแต่ละประเทศเลยถูกบีบให้กู้อย่างเดียว เพื่อรักษาการหมุนเวียน ไม่ใช่เพื่อความเจริญแบบที่คนเข้าใจ ทุกครั้งที่ตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มชะลอ สิ่งแรกที่รัฐบาลคิดไม่ใช่ทำยังไงให้ประชาชนอยู่ดีขึ้น แต่คือทำยังไงให้การใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งคำตอบที่ถูกใช้ทั่วโลกคือ การลดดอกเบี้ย การปล่อยกู้เพิ่ม การอัดแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจ ทุกอย่างคือการผลักให้ผู้คนใช้เงินต่อ แม้เงินนั้นจะไม่ได้มีจริงก็ตาม ที่เจ็บกว่านั้นคือหนี้ประเทศมักถูกใช้แบบสุ่มเสี่ยงมาก เช่น โครงการใหญ่ ๆ ที่ประชาชนแทบไม่ได้ใช้ แต่เป็นภาระดอกเบี้ยที่ต้องชำระไปอีก สามสิบถึงห้าสิบ ปี หลังจากโครงการจบไปแล้วด้วยซ้ำ เหมือนซื้อของราคาแพงโดยไม่ถามว่ามันจำเป็นจริงไหม แล้วปล่อยให้เด็กรุ่นต่อไปเป็นคนผ่อนแทน ความไม่แฟร์ตรงนี้เกิดขึ้นทั่วโลก แต่คนธรรมดาไม่เคยได้เลือกเลยว่า รัฐควรกู้หรือไม่ควรกู้ แต่ต้องจ่ายผลมันทุกวันผ่านราคาอาหาร ค่าเดินทาง ค่าไฟ ค่าเช่าที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลกจะเห็นชัดมากว่า รัฐกู้หนักสุดในช่วงที่คนลำบากที่สุด เช่นโควิด ปีนั้นทั้งโลกกู้กันแบบไม่มีเพดาน เหมือนกดปุ่มปล่อยเงินทั่วโลกจนปริมาณเงินพุ่งขึ้นเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ และผลลัพธ์คือเงินเฟ้อระดับสูงที่คนรับกรรมคือประชาชนทุกประเทศ ทั้งที่คนไม่ได้เป็นคนสร้างวิกฤตเลย แต่ต้องใช้ชีวิตลำบากขึ้นเพราะโครงสร้างหนี้ที่รัฐสร้างไว้เพื่อเอาตัวรอด และใช่มันมีช่วงหนึ่งที่คนเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้ารัฐกู้ตลอดแล้วชาติจะเป็นไงต่อคำตอบที่ตรงที่สุดคือ รัฐบาลไม่เคยคิดให้หนี้หมด เพราะระบบมันไม่อนุญาตให้หมด หนี้ประเทศไม่ได้ถูกออกแบบให้ปิดบัญชี แต่ให้หมุนตลอดไป เหมือนร้านที่เปิดอยู่ได้เพราะมีลูกค้าคนใหม่มาซื้อเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครซื้อพันธบัตรของประเทศนั้น ประเทศนั้นจะล้มทันที นี่คือเหตุผลที่บางประเทศต้องพึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ และต้องยอมแลกอธิปไตยบางส่วนเพื่อกู้เวลาชีวิตไปอีกปี สอง ปี สาเหตุอีกอย่างที่ทำให้รัฐบาลกู้ไม่หยุดคือการเมือง ทุกประเทศมีรัฐบาลที่ต้องการเสียงสนับสนุนจากประชาชน และวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คนรู้สึกพอใจคือ ใช้เงิน แจกเงิน ลดภาษี ทำโครงการใหญ่ ประกาศเมกะโปรเจกต์ ทั้งหมดนี้คือค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยถูกชดเชยด้วยรายได้จริงของประเทศ ทำให้รัฐบาลหลังๆ ต้องกู้เพิ่มเพื่อจ่ายในสิ่งที่รัฐบาลก่อนทำไว้ วงจรมันเลยหมุนแบบไม่มีวันจบ สิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้คือหนี้ประเทศไม่ได้ทำร้ายทันที แต่ทำร้ายแบบเงียบๆ เหมือนโรคเรื้อรังที่ค่อยๆ สะสมจนวันหนึ่งระเบิดออกมา เช่นประเทศที่ล้มละลาย หรือค่าเงินล่มเป็นตัวอย่าง นั่นคือวันที่หนี้ใหญ่เกินกว่าประเทศจะรับได้ แล้วคนก็ต้องจ่ายด้วยเงินเฟ้อระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่แค่ซื้อข้าววันเดียวก็แทบหมดเงินเดือน ความพังพวกนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันคืออนาคตที่หลายประเทศกำลังเดินไป ถ้าไม่หยุดพิมพ์เงินและกู้เงินแบบไม่มีเพดาน ความจริงที่โคตรขมคือ ในขณะที่รัฐกู้เพื่อให้ระบบอยู่ต่อ ประชาชนก็ต้องกู้เพื่อให้ตัวเองอยู่ต่อเช่นกัน สุดท้ายทางประเทศกลายเป็นสังคมที่ทุกคนเป็นหนี้ เกิดระบบอุ้มกันไปมาแบบไม่มีใครชนะ รัฐบาลอุ้มเศรษฐกิจ ประชาชนอุ้มตัวเอง ธุรกิจอุ้มกันไม่ให้ล้ม และทั้งหมดนี้เชื่อมกันด้วยสิ่งเดียวคือหนี้ แต่ถึงระบบจะดูพัง คนที่เข้าใจโครงสร้างนี้ก่อนจะไม่ตกใจ เพราะเขารู้ว่ารัฐกู้เพราะระบบบังคับให้ต้องกู้ ไม่ใช่เพราะอยากกู้ และคนที่รอดคือคนที่รู้วิธีป้องกันตัวจากผลกระทบ ทั้งเงินเฟ้อ ทั้งภาษี ทั้งราคาสินค้าที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีพัก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ประเทศไม่ใช่บ้านที่ใช้จ่ายแบบครอบครัวไม่ได้ เพราะประเทศอยู่กับเกมเศรษฐกิจที่โหดกว่า และบังคับมากกว่า และตราบใดที่ระบบโลกยังตั้งอยู่บนหนี้ ทุกประเทศจะกู้ต่อไปไม่มีหยุด และคนธรรมดาเท่านั้นที่ต้องแบกผลมันทุกวัน
สุดท้ายแล้วเรื่องที่โคตรน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การที่ทุกประเทศเป็นหนี้ แต่คือการที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าหนี้ประเทศส่งผลกับชีวิตตัวเองทุกวันยังไง ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปในโลกที่ต้นทุนมันสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่รู้ว่าตัวเองกำลังแบกอะไรอยู่บนหลังบ้าง รัฐบาลกู้มากขึ้นเท่าไหร่ ผลมันก็ตกลงมาหาเราเร็วเท่านั้น ทั้งในรูปของเงินเฟ้อ ภาษี ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าไฟ ค่าเช่า ทุกอย่างรวมกันเป็นน้ำหนักที่มองไม่เห็น แต่กดทับคนธรรมดาอยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่มันคือโครงสร้างของโลกที่เราทุกคนเกิดมาเจอ โดยไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีใครบอกให้เตรียมตัว ไม่มีใครมาสอนว่าระบบเงินเรากำลังพังแบบช้าๆ เหมือนผ้าที่เริ่มขาดตรงจุดเล็ก ๆ แล้วขยายออกโดยไม่รู้ตัว รัฐบาลพยายามซ่อมด้วยการกู้เพิ่ม แต่ยิ่งซ่อม รูมันยิ่งขยาย เพราะนี่คือโครงสร้างที่ถูกออกแบบให้กู้มาตั้งแต่แรก
แต่แม้ระบบจะดูไม่แฟร์หรือโหดแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้ให้ทันมัน เพราะคนที่พังไม่ใช่คนที่อยู่ในระบบที่พัง แต่คือคนที่ไม่รู้ว่าระบบกำลังพังต่างหาก คนที่เข้าใจระบบนี้จะรู้ว่าความหวังไม่ได้อยู่ในรัฐบาล ไม่ได้อยู่ในพันธบัตร ไม่ได้อยู่ในคำสัญญาของนักการเมือง แต่มันอยู่ในความสามารถของเราที่จะป้องกันตัวเองจากผลกระทบของระบบที่คุมไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วประเทศจะกู้มากขึ้นแค่ไหน เราคุมไม่ได้ แต่ชีวิตเราเรายังคุมได้อยู่ เราคุมได้ว่าจะเก็บเงินแบบไหน จะถือสินทรัพย์อะไร จะให้เวลาเติบโตอย่างไร จะสร้างความมั่นคงจากตรงไหน และจะหลบผลกระทบของระบบนี้ยังไง เหมือนยืนอยู่กลางพายุใหญ่ที่ไม่มีทางหยุด แต่เรานี่แหละที่ต้องสร้างที่กำบังเอง ความจริงโหดๆคือ โลกจะไม่หยุดกู้ โลกจะไม่หยุดพิมพ์เงิน โลกจะไม่หยุดผลักภาระให้ประชาชน เราทำได้อย่างเดียวคือรู้ให้ทัน และยืนให้มั่นในพื้นที่เล็กๆ ที่เราควบคุมได้ และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คนรอดกับไม่รอดต่างกันแบบฟ้ากับเหว คนที่รอดไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจระบบก่อน เข้าใจเกมก่อน และป้องกันตัวเองก่อน ดังนั้นบทเรียนทั้งหมดของเรื่องนี้มีอยู่อย่างเดียวเลย อย่ารอให้ประเทศ balance ตัวเอง แต่ให้ balance ชีวิตของเราเองให้ได้ก่อน อย่ารอให้ระบบหยุดกู้ เพราะมันไม่มีวันหยุด แต่เราหยุดตัวเองไม่ให้โดนพายุซัดจนล้มได้ การเข้าใจระบบเงินคือโล่ที่ป้องกันอนาคตของเราเอง ถ้าโลกนี้เดินด้วยหนี้ เราก็ต้องรู้วิธีเดินในโลกแบบนี้ให้รอด ไม่ใช่ด้วยการหวังพึ่งรัฐบาล แต่ด้วยการสร้างพื้นที่มั่นคงของเราเอง ในระบบที่ไม่มั่นคงที่สุด และนี่แหละ พอคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะไม่กลัวข่าวเศรษฐกิจอีกเลย เพราะคุณรู้แล้วว่าอะไรควบคุมได้ อะไรควบคุมไม่ได้ และสิ่งสำคัญที่สุด จะไม่ปล่อยให้อนาคตตัวเองถูกขับเคลื่อนด้วยหนี้ของคนอื่นอีกต่อไป
ตอนนี้เรามี eBook สองเล่มที่ตั้งใจทำมากๆออกมาแล้วนะครับ ทั้งสองเล่มเขียนแบบเล่าให้เพื่อนฟัง อ่านง่ายสุดใครก็เข้าใจได้ เล่มแรกคือ รู้เรื่อง Bitcoin ให้จบในเล่มเดียวสำหรับคนไม่มีเวลา เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา แต่อยากเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไรทำงานยังไง และทำไมมันถึงมีมูลค่า อ่านจบในวันเดียว เข้าใจครบทั้งระบบแบบไม่งงเลยครับ เล่มที่ สอง คือ ประวัติการเงินโลก ฉบับเข้าใจง่ายจนตาสว่าง แบบเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน ไปจนถึงยุคทองคำดอลลาร์ และโลกดิจิทัลยุคใหม่ อ่านแล้วจะเห็นภาพใหญ่ของเงินแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ถ้าอยากโหลดตัวอย่างฟรี หรือสั่งซื้อ แอด Line ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน